กลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้ดิฉันเองได้เกริ่นไปนะคะ ว่าความเสื่อมของพระพุทธศาสนานั้นเกิดขึ้นจากพระสงฆ์หรือว่าประชาชนที่เป็นญาติโยมกันแน่ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าที่ผ่านมาก็มีข่าวคราวออกมาในภาพที่ไม่ค่อยจะดีนัก เกี่ยวกับวงการพระสงฆ์ไทยนะคะ สร้างความเสื่อมต่อศาสนาพุทธโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสื่อมที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งกายและใจของผู้ที่มีจิตศรัทธาในส่วนของศาสนาพุทธ ดังนั้นวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ รวมไปถึงในฐานะที่เรานั้นเป็นพุทธบริษัทค่ะ จะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ออกมาในรูปแบบที่ถูกที่ควร และขอบเขตของพระสงฆ์ไทยในการประพฤติปฏิบัติตน ตามพระธรรมวินัยทำมากน้อยขนาดไหนถึงจะเป็นไปด้วยความเหมาะสมและถูกต้อง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านเจ้าคุณพระเมธีธรรมาจารย์ค่ะนมัสการค่ะพระคุณเจ้า แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ ในฐานะที่เป็นฆราวาสแล้วก็ท่านเองนั้นก็ถือว่ามีโอกาสได้บวชเรียนมานานหลายสิบปีด้วย แล้วก็คลุกคลีอยู่ในแวดวงพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนานนะคะ ขอต้อนรับดร.เสถียรวิพรหมาค่ะเลขาธิการองค์กรสภาพุทธบริษัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมเองสามารถที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นมายังรายการของเราสดๆได้ในขณะนี้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ ประเด็นในวันนี้ค่ะดิฉันขอเข้าเรื่องเลย เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็ได้มีข่าวคราวออกมาในแง่ลบนะคะ สร้างภาพพจน์ที่ไม่ดีแล้วก็สร้างความเสื่อมให้กับศาสนาพุทธเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะท่านเจ้าคุณในส่วนของภาพของพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นการนั่งถ่ายรูปบนเครื่องบินเจ็ตเอง หรือว่าการสะสมรถหรู จริงๆแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้น ท่านเจ้าคุณมองเรื่องนี้ยังไงคะ
พุทธศาสนาสอนเรื่อง มองทุกอย่างด้วยปัญญา
ค่ะ
สิ่งสำคัญคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยเมื่อสอนให้คนมีศรัทธาต้องมีปัญญาควบคู่กันไป การใช้ปัญญาในความหมายของอาตมาคือให้ดูให้ลึกว่าในเนื้อแท้นั่นคืออะไร ให้รู้เข้าไปลึกถึงคุณค่าแท้คุณค่าเทียมที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้น เครื่องบินก็ตามรถก็ตามสิ่งที่มีอยู่ก็ตามเนี่ย เพียงแต่เห็นภาพเนี่ยไม่ได้ให้คำตอบทั้งหมดแต่คำตอบมันอยู่ที่ว่าพระท่านทำเพื่อกิจกรรมอะไร เพื่อประโยชน์อะไรแล้วก็ญาติโยมมีส่วนในการสนับสนุนเพื่อประโยชน์อะไรมากกว่า
ค่ะ
อาตมาคิดว่าการตัดสินโดยดูจากภาพดูจากการบอกเล่าเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ
ต้องเข้าไปดูเนื้อหาที่แท้จริงว่าแท้จริงมันคืออะไร
ค่ะแต่ว่าทีนี้นะคะก็มีภาพที่ออกมาในหลากหลายอิริยาบถของทางพระสงฆ์นะคะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันกับสีกาเองก็มีนะคะหรือว่าการประพฤติปฏิบัติตนจริงๆแล้วขอบเขตเนี่ยมันควรจะอยู่ขนาดไหนถึงจะถูกต้องตามพระธรรมวินัยแล้วก็ถูกต้องตามความเหมาะสมคะพระคุณเจ้า
ต้องยอมรับว่า คณะสงฆ์เองก็ยอมรับว่าพระที่ทำผิดพระธรรมวินัยเนี่ยมีอยู่จริงแต่จำนวนไม่มากนัก
ค่ะ
จากสถิติที่เราทำไว้ในสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยสถิติที่พระทำผิดพระธรรมวินัยเนี่ยอยู่ประมาณ 0.6% เท่านั้นเองของพระทั้งหมด
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าภาพที่เผยแพร่ออกมาหลายอย่างอาจจะดูแล้วไม่สบายใจของทั้งหลายท่าน ในสังคมเรา ซึ่งในส่วนองค์กร ของพระสงฆ์เองในทางการปกครองก็ได้แก้ไขเรื่องเหล่านี้กันมาโดยลำดับ ถามว่าความไม่เหมาะสมเนี่ยมันอยู่ตรงไหน บางทีก็ตัดสินได้ชัดเจนว่าถ้าเกี่ยวข้องกับพระธรรมวินัยเนี่ย
ค่ะ
สามารถบอกได้ชัดเจนว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่บางเรื่องเนี่ยเส้นของความสมดุลระหว่างความเหมาะสมที่มองในสายตาของคนหนึ่งกับมองในสายตาของอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เส้นความสมดุลเนี่ยมันแบ่งกันยากเหมือนกัน บางทีชาวบ้านเองก็คาดหวังว่า ไม่น่าจะเห็นพระสงฆ์ในสถานะแบบนี้ในภาพลักษณ์แบบนี้ในสถานที่แบบนี้
อืมค่ะ
พระเองก็มีความรู้สึกว่า ไม่น่าตื่นถึงขนาดนี้เท่าที่ทำอยู่
ค่ะ
ถ้าลึกไปกว่านั้นก็คือในพระธรรมทูตที่ไปอยู่ในต่างประเทศนี่นะ
ค่ะ
ท่านเองต้องทำหลายเรื่องหลายอย่าง เพราะว่าไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ในทางใน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่อบรมพระธรรมทูตเนี่ยอบรมตั้ง3 เดือน
ค่ะ
1 เดือนสำหรับวิชาการ อีก1 เดือนสำหรับวิปัสสนากรรมฐาน อีก1 เดือนสำหรับการก่อสร้าง เรียกว่างานนวกรรม เพราะว่าท่านต้องไปบางทีก็อาจจะไปเห็นท่านอยู่ในห้าง ไปเห็นท่านอยู่ในที่ไหนต่อที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ไปเห็นท่านอยู่ในลิฟต์สวนกันระหว่างลิฟต์จะขึ้นห้างกับลงห้างเนี่ยต้องดูให้ดีว่าท่านไปทำอะไรเพื่อการไหนแล้วก็อยู่สถานที่ตรงไหนอย่างไร
อืม ค่ะนะคะทีนี้มาทางฝั่งของท่านเลขาบ้างมองเห็นต่างหรือว่าสอดคล้องกับพระคุณเจ้ายังไงบ้างคะ
ครับประเด็นเรื่องของที่เราได้พูดคุยสนทนาที่ท่านเจ้าคุณพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยผมในฐานะที่เป็นชาวพุทธเหมือนกัน
ค่ะ
คำถามที่มีประเด็นพูดคุยกับคุณจิรภา
ค่ะ
ท่านผู้ชมขออนุญาตได้กราบเรียนว่า คำว่าศาสนาเสื่อมอยู่ที่ พระสงฆ์หรือชาวพุทธหรือไม่เนี่ยเราอาจจะต้องถามกลับว่า
ค่ะ
แล้วเราชาวพุทธหรือพี่น้องประชาชนที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ย พระสงฆ์ที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ยจะส่งเสริมรักษาพระพุทธศาสนาอย่างไร
ค่ะ
ผมกำลังตอบโจทย์ต่อคำถามว่าณขณะนี้กระแสที่เรื่องของพระสงฆ์ที่คุณจิรภาได้หยิบขึ้นมาถามเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยที่เราเรียกว่า ปรากฏการณ์ที่เป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล
ค่ะ
แต่บังเอิญว่าพระท่านเนี่ยถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนยึดติดในความเคารพเสร็จแล้วพอเห็นอะไรบางอย่างสื่อออกมาเผยแพร่ก็มีความรู้สึก การรู้สึกอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีสองอย่าง
ค่ะ
คำว่าเสื่อมในที่นี้ใครเสื่อม นะครับคำว่าพุทธบริษัทหรือความเสื่อมในพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ตอนหลังก่อนปรินิพพาน
ค่ะ
ชัดเจนว่าธรรมะ คือโอวาทหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เจ้าคุณแล้วก็จะเสื่อมหรือไม่พุทธศาสนาอยู่ที่ชาวพุทธ
ค่ะ
มอบสมบัติอล้ำค่าให้กับชาวพุทธประเด็นที่บอกว่าเอาละมีพระบางรูปสมมติหรือปรากฏจริง
ค่ะ
อยู่ในห้างดังเลือกซื้อ เซลล์บายสินค้า
กระเป๋าแบรนด์เนม
หรือไปนั่งเครื่องบิน
สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
เจ็ตหรือเพราะผมไม่เคยนั่งนะฮะ
ค่ะ
หรือไปอยู่ในรถใหญ่ๆ
ค่ะ
พาหนะเนี่ยจริงๆมันมีในสมัยพุทธกาลแต่บังเอิญว่าพุทธกาลสมัยโน้นเนี่ยพระองค์ย่ำเท้าเขาเรียกว่าจาริธรรมจริยธรรมพิโกยไปเผยแผ่
อืม ค่ะ
เจ้าฟ้าเจ้านายองค์พระมหากษัตริย์
ค่ะ
พระเจ้าอโศกมหาราชพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ทรงถวายพาหนะเหมือนกันแต่มันไม่ทันสมัยเหมือนกับสปีดความเร็วสูงปัจจุบัน
ค่ะ อ๋อ
อันนั้นก็แปลความว่า
เหมือนกับรถหรูหรือรถยนต์ค่ะ
เรื่องของการทำกิจกรรมสงฆ์เนี่ยผมพูดตรงๆนะครับ
ค่ะ
นั่งได้
อืมค่ะ
นั่งเครื่องได้เดินทางได้จริงๆเนี่ยรัฐบาลก็ทำหน้าที่ส่งเสริมโดยผ่านสำนักงานพุทธก็ดีหรือแม้แต่กองทัพ
ค่ะ ค่ะ
กรณีที่พระสงฆ์ไปปฏิบัติศาสนกิจเรื่องพระสงฆ์ใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้เรียกว่าพระธรรมทูตอาสา
ค่ะ
ท่านเจ้าคุณพระวิจิตรธรรมภรณ์เนี่ยวัดสะเกศท่านก็ปรารภฟังว่า เครื่องบินที่บอกว่านั่งได้เป็นร้อยเนี่ยเขาเรียกว่า C130 ของกองทัพก็ถวายความสะดวกเพราะพระสงฆ์ไปทีเป็นร้อย
ค่ะ อื
มันก็รู้มันในความเป็นมหึมาเหมือนกันนะฮะ
ม ค่ะ
ยกตัวอย่างครั้งหนึ่งก็มีหอเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับนั่งหอไปอาจจะไม่รู้เหมือนกับที่เป็นข่าว เพราะว่าในช่วงกระบวนการเกี่ยวข้องกับคอมมิวนิสต์ในภาคอีสานกองทัพหรือผู้นำกองทัพก็นิมนต์พระคุณเจ้าไปพูดคุยไปเจรจาอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
สั้นๆก็คือว่า ผมเห็นว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยถ้าเราวิตกกังวลโดยมอง ที่ตัวเราเป็นหลัก
ค่ะ
โดยไม่มองที่ปัญญาและความถูกต้อง
ค่ะ
ง่ายๆชาวพุทธเนี่ยผมเนี่ยศีลห้าเอาละประพฤติบัติอาจจะย่อหย่อน
ค่ะ
เพราะอารมณ์คนต่างกันอีกอันหนึ่งก็คือว่าศรัทธาได้ประกอบด้วยปัญญาเราต้องมองว่าความจริงเนี่ยมันต่างจากข้อเท็จจริงเพราะอะไร พระคุณเจ้าบางรูปท่านอาจจะใช้กิจสงฆ์ในขณะที่ใช้กิจสงฆ์อาจจะไม่ทันสมัยกับญาติโยมบางคนเพราะฉะนั้นการจะดูแลพระสร้างพระจริตศรัทธาเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องตั้งมั่นด้วยศรัทธา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะแต่ทีนี้เนี่ยก็อาจจะมีความกังวลจากบรรดาญาติโยมหรือว่าประชาชนเองนะคะที่มองว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตามโซเชียลมีเดียต่างๆทางคณะสงฆ์ไทยเองได้ออกมาทำอะไรในการที่จะช่วยกันเรียกศรัทธาคืนมาหรือไม่นะคะเพราะบางคนก็มองว่าเอ๊ะก็ยังมีการเผยแพร่ภาพแบบนี้ในโซเชียลมีเดียรวมไปถึงในต่างประเทศเองก็ยังมีการล้อเลียนนะคะทำภาพของพระสงฆ์ไทยเรานี่แหละล้อเลียนในรูปแบบต่างๆในส่วนนี้ท่านเจ้าคุณมองเห็นยังไงคะ
ในทางปกครองนี่นะฮะตั้งแต่ องค์กรสูงสุดของคณะสงฆ์คือมหาเถรสมาคมเนี่ยได้กวดขันเรื่องความประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์
ค่ะ
อยู่แล้วนะฮะได้ทำเรื่องนี้ตั้งแต่เจ้าคณะผู้ปกครองทุกระดับชั้น ในต่างประเทศก็มีสมัชชาสงฆ์ของแต่ละประเทศนั้น
ค่ะ
ช่วยดูแลเรื่องนี้อยู่ เรื่องที่อาตมาคิดว่าที่เป็นปัญหาอยู่เวลานี้เนี่ยเรามองเรื่องความเหมาะสมที่แตกต่างกัน
ค่ะ
เอาละเรื่องที่ทุกคนทั้งพระทั้งฆราวาสมองว่าอันเนี้ยไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่ควรเนี่ยอันเนี้ยเราตัดประเด็นไป
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่อาตมายอมรับว่ามีอยู่ซึ่งจำนวนไม่มากนักแล้วก็หาทางแก้ไขกัน
ค่ะ
แต่บางเรื่องที่เรามองว่าเหมาะสมเนี่ยบางคนก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่าน
ค่ะ
ที่บอกว่ายังมีภาพปรากฏยังมีอะไรต่อมีอะไรมากมายที่ให้ทำให้เห็นอยู่ทุกวันเนี้ย มันเป็นความเหมาะสมแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
ค่ะ
อย่างที่อาตมาพูดแต่ต้นว่าพระเองก็ไม่คิดว่าโอ้มันจะขนาดนี้คือความรู้สึกของโยมไม่คิดว่าจะ
ค่ะ
มองพระได้ขนาดนี้
อืม
ก็เป็นความเหมาะสมอยู่
ค่ะนะคะในฐานะที่ท่านดรกลับมานะคะ มีตำแหน่งเป็นถึงเลขาธิการซึ่งแน่นอนว่าเป็นผู้ที่พิทักษ์รักษาในส่วนของพุทธศาสนามองว่ากฎหมายหรือว่าข้อจำกัดต่างๆที่เราได้มีการแม้กระทั่งการฝากเตือนเนี่ยนะคะหรือว่าการบอกต่อหรือว่าการพูดคุยกับพระสงฆ์ที่มีประเด็นตามข่าวในรูปแบบต่างๆเนี่ยเราได้มีการจัดการยังไงไหมคะ
คือ ในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยผมคิดว่ามันไหลเร็ว
ค่ะ ค่ะ
จากตะวันตกตะวันออกจากตะวันออกไปไหลทั่วเลยพระสงฆ์เองก็มีความเฝ้าระวังโดยส่วนตัวในกรอบนะหลักคือในกลไกของท่านก็มีพระธรรมวินัย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครไปดึงตรงนี้ออกจากระบบของท่านได้
ค่ะ
ในแง่ของปัญหาอธิกรณ์หมายถึงเกิดคดีความทางพระศาสนานี่นะฮะ
ค่ะ
เช่นโจทย์พระบางรูปข้อเท็จจริงบางอย่างยังไม่ปรากฏนี่เป็นเพียงแค่กล่าวหา
อืม
กรณีหลวงปู่เณรคำเนี่ยมันเป็นเพียงแค่กล่าวหาแต่ภาพบางอันอาจจะปรากฏทางสื่ออันนั้นก็ต้องไปดูที่ข้อเท็จจริงหรือความจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นคณะพระปกครองจะเป็นเจ้าอาวาสที่ท่านสังกัดจะเป็นเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดอำเภอจังหวัดเนี่ยก็มีกระบวนการสอบสวนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันที่สำคัญที่สุดคือการเฝ้าระวังที่ประกอบด้วยปัญญาผมยังมองว่าการที่เราชาวพุทธเนี่ยใช้โอกาสตรงนี้ปลูกศรัทธา
ค่ะ
แล้วศรัทธาที่ว่านั้นต้องไม่อจลศรัทธาบนที่มั่นคือพุทธศาสนาดำรงมั่นในประเทศไทย 2,000 กว่าปี
ค่ะ
แปลว่าของจริงและพุทธศาสนาก็ทำประโยชน์คุณูปการต่อสังคมไทย
อืม
เยอะแยะในโลกของพระสงฆ์จะเป็นออนไลน์ไม่ออนไลน์ก็แล้วแต่ยังอยู่ใน มุมที่ทำประโยชน์ต่อชาติ
ค่ะ
แต่ประเด็นเพียงแค่กขอผมคิดว่าอันนี้ต้องมองอย่างกรณีเช่นว่าพระรูปนี้วัดนี้เสร็จแล้วจะไปปรับอาบัติท่านจริงๆกระบวนการเหล่านี้ขั้นตอนเหล่านี้ท่านมีกระบวนการอะไรฮะคือพระธรรมวินัย
ค่ะ ค่ะ
อย่างปาราชิกสี่สังฆาทิเศษ
ค่ะ
อนิยตทุลใจทุกกฎเนี่ยมันมีการปรับเผลอๆนี่โยมอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมชำระกิเลสได้เหรอ
ค่ะ
ชำระได้ครับด้วยสมาธิและปัญญา
อืม
ศีลแต่ชำระกรรมคือเรื่องของข้อผิดพลาดของท่านข้อบกพร่องได้เจ้าคุณขออนุญาตพระก็คือคนไทยนั่นแหละ
ค่ะ อื
และก็เป็นพุทธบุตรความผิดพลาดบางอย่างในกระบวนการสงฆ์เนี่ยสัพพตาปฏิโยโรเจมิในข้อบางอันที่มันละหูโทษมันเบา
ม ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะ
ก็ไปชำระได้นะเจ้าคุณปริวาสกรรมก็ดีแต่อย่างน้อยนะสงฆ์แต่โยมนี่มองว่าโอ้โหนี่ร้ายแรงแปลว่าเรายกระดับความนับถือคือพระสงฆ์เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอเกิดภาพมาก็ตกใจ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ
แต่ว่าในขั้นตอนที่ถามนี่ผมเชื่อมั่นว่า พระธรรมวินัยนั่นแหละเป็นกรอบสำคัญกระบวนการทางสงฆ์ท่านมีข้อปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถูกผิดอย่างไร
นะคะ เอาละค่ะนะคะเรื่องราวในวันนี้ยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่ออย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเองสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน กระทรวงสาธารณสุข สุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่ และ www.bangkokvoice.com